สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันมาอีกแล้วนะ วันนี้ซาร่าพาเข้าครัวอีกแล้วนะคะเนาะแล้วเราก็จะมาทำอะไรกินกันนะวันนี้นะคะเนาะก็พอดีช่วงนี้ของที่เยอรมันนะเขาจะหนาวมากเลยนะเดือนประมาณเดือนกุมภานะคะต้นเดือนกุมภาเข้ามาปุ๊บเขาก็จะมีอากาศที่หนาวมากเลยนะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีหิมะตก บ้างไม่ตกบ้างแต่ว่าหนาว หนาวนะคะเนาะแล้วซาร่า คลิปที่แล้วพา ไปเดินดูรอบบ้านเนอะไปดูหิมะแต่ก็ นานแล้วนะที่เขาไม่ได้ตกเยอะ เพราะว่าปกติเนี่ยสมัยก่อนอะตกเยอะมากนะคะอย่างน้อยอะ ชื่ออะไรอะครึ่งเข่าอะ ไม่ใช่เข่านะหัวเข่าจากหัวเข่าไปแล้วลงไปประมาณครึ่งหนึ่ง สมัยก่อนนะคะหรือว่าตอนที่ซาร่ามาแรกๆนะ จะตกเท่าเข่าอ่ะ คือขาวไปหมดทั้งนั้นเลยแล้วเราก็จะเดินกลับบ้านกันนะแล้วก็จะตกถนนมั่งล้มมั่งอะไรมั่งโอ้ตอนนั้นนะคะตอนสมัยยังสาวอยู่เนาะก็สนุกสนุกเนาะนะคะเอาแหละวันนี้เราคุยกันนานละ วันนี้ซาร่าจะพามาทำ แกงกะหรี่นะคะแกงกะหรี่ไก่เนาะตอนนี้ซาร่าเป็นคนภาคกลางนะก็เลยชอบกินแกงกะทินะคะเพราะที่บ้านกินแบบนี้กินตามที่บ้านเนาะแล้วก็เรามีส่วนผสมอะไรมั่งนะมาดูกันนะคะ เอาละค่ะนี่ เครื่องแกงกะหรี่นะพอดีซาร่าเอามาจากเมืองไทยแล้วก็แช่ไว้ตอน ตู้เย็นนะแล้วก็ที่สิ่งสำคัญที่สุดจะให้แกงกะหรี่นะ คือหั่นขิงซอยไปด้วยนะคะ นะใส่ไปกันน้ำพริกแล้ว ผัดคู่กันเลยนะคะนี่อันนี้กะทิ นะคะอันนี้มันฝรั่งซาร่าเมื่อเช้าต้มมันฝรั่งให้แฟนกินนะคะก็เลยต้มเผื่อเลยนะคะแล้วก็หอมใหญ่แล้วก็ไก่นะคะแล้วเครื่องปรุงรสปกตินะ แล้วก็ อันนี้ก็คือ เราจะมีน้ำอาจาดนะกินกับน้ำอาจาดมี พริกแล้วหอมแดงแล้วก็แตงกวานะคะเนาะนะคะป่ะเราไปดูทำสไตล์ซาร่าง่ายๆอีกนะ แต่กินอร่อยนะคะ เอาละค่ะเราใส่ น้ำกะทิไปแล้วนะผัด เครื่องแกงเลยนะ ใส่ขิงกับเครื่องแกงไปเลย นะคะ เราทำไม่เยอะนะ หอมจังเลย หอม หอมเครื่องแกงมากๆเลยหอมแบบ เหมือนแกงอินเดียหอมแบบใส่แบบ ร้านนี้นะซาร่าซื้อมาจากเมืองไทยอ่ะ ซื้อประจำทุกปีนะคะ เนาะ เขาเป็นน้ำพริกเนี่ยเขามีแต่คนมาซื้อร้านเขาเยอะๆเขาอยู่ตลาดสะพานใหม่เนาะ อันนี้ แล้วก็ใส่ไปเลย ไก่ ฉุน ไปจามมาแล้วนะเพื่อนๆเมื่อกี้ โอ้โห ไปจามมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่น้ำกะทิไปเลยนะคะ เราใช้กะทิกระป๋องเนาะ อย่างว่าอยู่เมืองนอกกะทิสดไม่มีนะคะ มีแต่กะทิกระป๋อง คนเลย หอม หอมเครื่องแกงมาก เดี๋ยวเรารอไก่ให้สุกนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะแล้วเราจะใส่เครื่องนี้นะ ก็มีน้ำตาลปี๊บแล้วก็มันฝรั่งแล้วก็ ทำง่ายๆสไตล์ซาร่าอีกแล้วนะคะหอมหัวใหญ่เนาะ มาเดี๋ยวมาเจอกันนะ เอาละค่ะเนาะไก่ก็พอจะสุกแล้วเนาะ หอมหอมเพื่อนๆเนาะ ซาร่าก็จะใส่ไอ้นี่เลยเนาะ นี่ หอมนะคะหอม แล้วก็ไอ้นี่ใส่ไปเลยนะ ใส่ไปเลย ทั้งมันฝรั่งนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เคี่ยวอีกสักนิดนึงนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วก็เรามาปรุงรสกันนะ นะคะ มาขอเคี่ยวก่อนนะคะ เอาละค่ะโอ้เดือดใหญ่แล้วซาร่าใส่กะทิที่เหลือไปเลยเนาะนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงเอานะ โอ้โห หอมมากโอ้ยเขาเดือดกระเด็นไปทั่วเลยนะเพื่อนๆโอ้โห เนาะโอเค เราใส่น้ำตาลปี๊บเลยเนาะ น้ำตาลปี๊บไปเลย แล้วก็ ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำมันหอย ใส่ รสดีเนาะ ไปหน่อยนึง แล้วก็ น้ำปลา ก็ น้ำมันหอยหน่อยนึง เสร็จแล้วน้ำตาลหน่อยนะคะเมื่อกี้เราใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้วเนาะ แล้วก็เกลือตามสไตล์ซาร่านะต้องใส่เกลือหน่อยนึง แล้วก็คนค่ะคน ข้น หอมมากเดี๋ยวเราปรุงกันเนาะ เดี๋ยวใส่น้ำ ล้างกระป๋อง ล้าง น้ำกะทิหน่อยนะคะ กระเด็นกระดอนเต็มไปหมดเลย เราเคี่ยวมา15 นาทีนะ นี่เข้ากันแล้ว นี่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะ มาชิมกัน อร่อยแล้ว เดี๋ยวเราใส่ เกลืออีกนิดนึงน้ำตาลทรายอีกหน่อยเนาะ นี่ ตาลทรายหน่อยนึง แล้วก็เกลืออีกนิดนึง นะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เนาะ เห็นไหมเอ่ย นี่แกงกะหรี่ไก่นะคะ เนาะมาตักใส่ถ้วยกันแล้วซาร่าจะกินนิดหน่อยเนาะ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงกะหรี่ไก่ค่ะ ทำง่ายๆสไตล์ซาร่าอีกแล้วนะ แล้วก็พร้อมกับน้ำอาจาดนะคะ นี่น้ำอาจาดนะคะ วันนี้อากาศดีนะ มีแสงแดดจ้าเลยเนาะ มากินข้าวกันค่ะ เนาะ นะคะ เนาะ อันซาร่าเยอรมันชาแนลนะ ขอฝากคลิปนี้ทีนะคะ กับแกงกะหรี่ไก่นะจ๊ะ นะคะ ทำง่ายๆสไตล์ซาร่าอีกแล้วนะคะ เนาะ แกงกะหรี่ไก่นะ กับแกงมัสมั่น แกงกะหรี่ไก่เขาไม่ใส่น้ำส้มมะขามนะคะ ถ้าเกิดแกงมัสมั่นเนี่ยเขาต้องใส่ส้มมะขาม น้ำส้มมะขามนะคะ เนาะ บางคนเห็นบางคนเขาก็ใส่เนาะ บางคนก็ไม่ใส่ แต่จริงๆอะสูตรโบราณจริงๆเขาไม่ใส่นะคะ เขาจะใส่เฉพาะของแกงมัสมั่นนะ เนาะ โอเคนะ ซาร่าขอกินข้าวก่อนนะ เนาะ ซาร่าเยอรมันชาแนลขอฝากคลิปนี้ทีนะคะ อย่าทิ้งซาร่าไปไหนนะ อยู่กับซาร่าก่อนนะคะ นี่กับน้ำอาจาดจ้า แกงกะหรี่ไก่ นี่ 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 โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ